สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะพามาเที่ยวบ้านสวนผมนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ มีวิวติดภูเขา ตรงนี้ก็จะเป็นคลองที่สูบมาจากแม่น้ำสายหลักนะครับ จะเป็นแม่น้ำอิง แม่น้ำประจำจังหวัด เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศด้านในนะครับ อันนี้น้องหมูปิ้งครับ น้องหมูปิ้ง มาชมแรกๆ เลย อันนี้ก็มะม่วงปลูกได้ 2-3 ปีแล้วครับ ได้กินลูก อันนี้ก็ฝรั่ง ฝรั่ง อันนี้ทุเรียน ทุเรียนผมไม่รู้จะรอดหรือเปล่า แต่มะยมรอดนะครับ เราก็จะมาดูฝรั่งนะครับ ฝรั่ง อันนี้ได้กินหลายรอบแล้วนะครับ ปลูกไว้ประมาณสามต้น อันนี้ก็จะเป็นบ่อกุ้งนะครับ อันนี้ลงไว้แล้ว น่าจะได้กินช่วงประมาณช่วงเมษานะครับ อันนี้คือไกด์นำทาง ไป พาไปหมูปิ้ง ตามไป อันนี้จะเป็นบ้านของพ่อนะครับ พ่อจะนอนอยู่ที่สวนเฝ้าบ่อกุ้ง อันนี้ก็จะเป็นของลุงนะครับ ของลุง อยู่ในนี้ ตอนแรกก็เลี้ยงปลาอยู่นะครับ แต่ตอนนี้เอาปลาออกแล้วก็เอากุ้งลงแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นสะตอนะครับ ต้นสะตอแล้วก็ต้นมะหลอด ไม่รู้ว่าใครรู้จักหรือเปล่านะ ลูกแดงๆ เปรี้ยวๆ ไฟที่นี่ก็จะเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ จะไม่มีไฟบ้านเข้ามา อันนี้ก็จะเป็นนาของเพื่อนบ้าน อันนี้ต้นไม้พวกนี้แม่เป็นคนปลูกไว้นะครับ นี่ต้นสะตอ ต้นสะตอนี่โดนพายุหลายรอบแล้วหัก นี่ก็จะมีพริกกินด้วย เราจะพาไปชมด้านล่าง อันนี้เปลนอน บรรยากาศ แต่ตอนเย็นจะร้อนหน่อย ไม่งั้นก็มานอนฝั่งนี้ เนี่ย ฝั่งนี้ก็บรรยากาศก็จะดีหน่อยนะครับ พาไปดู อันนี้ครัว อันนี้ครัว แล้วก็อันนี้ที่จุดไฟหุงข้าว ทำกับข้าวนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงยักษ์ มะม่วงพันธุ์ใหญ่ ลูกใหญ่ จะมีกล้วยด่าง อันนี้ก็ต้นไม้ของแม่นะครับ นี่เราก็จะเห็น นี่สะระแหน่สวยมากเลย มันชอบที่ร่มๆ นะครับ ผมจะพาไปดูต่อๆ เดี๋ยวดูนี่ก่อน นี่มะเขือ มะเขือส้ม นี่น่าจะมีเยอะอยู่ มันอยู่ข้างใต้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมสวน นี่ก็มี แต่ยังไม่สุก บรรยากาศบ้านๆ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ไข่ แม่ซื้อมา มีไข่ไก่ ไข่เป็ด นี่ก็จะมีต้นมะม่วง มีหอม ผักขึ้นฉ่าย สับปะรด ได้กินทุกปีครับ มะม่วง มะม่วงกำลังออกดอกสวยเลย แล้วก็จะเดินเข้าไปดูข้างในนะครับ กล้วยนี้ก็เป็นกล้วยหอมนะครับ อร่อย อันนี้ต้นทุเรียน น่าจะรอดอยู่หลายปีแล้ว อันนี้ชะอมนะครับ ใครชอบบ้าง อันนี้เงาะกินทุกปีเลย นู่นออกดอกเยอะมาก อันนี้น่าจะเป็นถั่วพู โอ้โห ใหญ่มาก ดู ดู โอ้โห ยาวเท่าแขนผมนี่ ดูสิ แม่ปลูกไว้นี่ นู่นเต็มเลยหมดเลย เราก็เดินไปดูอีก อันนี้น่าจะเป็นถั่ว ต้นถั่วของแม่ อันนี้ก็ต้นมังคุดนะครับ มังคุด อันนี้ก็ทุเรียน ทุเรียนก็จะรอดไม่รอดไม่รู้ โอ้ แต่ต้นนี้ออกดอกเยอะมากครับ ดูสิ ต้นนี้มีผึ้งมาผสมเกสรด้วย เนี่ย ต้นเล็กๆ นี่ก็สวยเหมือนกัน อันนี้มะยม อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง ต้นทุเรียน ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า มาดูต้นใหญ่ เนี่ย ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ก็ใบหยิกใบงอแล้ว ผมเพิ่งมาจัดการเมื่อเช้านี้ รดน้ำให้มัน เดี๋ยวรอให้มันใบเยอะๆ ก่อน เดี๋ยวผมจะมาใส่ปุ๋ยเพิ่ม ใส่ตอนนี้ไม่ได้ เดี๋ยวผมกลัวมันตาย เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นมะขามนะครับ มะขามนี่ เอามะขามเปรี้ยวมาปลูก แต่ตอนนี้มันกลายพันธุ์เป็นมะขามหวานซะแล้ว นู่น แม่เอาไปกินเยอะเลย เดี๋ยวไปดูต้นนู้น โอ้โห มะม่วง มะม่วงออกดอกเยอะ อันนี้แท็งก์น้ำเอาไว้ใช้ครับ เป็นน้ำบาดาล นู่น เยอะ นี่ครับ บรรยากาศบ่อปลานะครับ เดี๋ยวเราจะเอาอาหารให้มันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าปลามันจะออกมาเยอะหรือเปล่า นี่มะม่วง อันนี้น่าจะต้นพริกแม่ ต้นเล็กๆ อันนี้น่าจะเป็นถั่วครับ อันนี้ทำที่ขึ้นให้มัน ให้มันเลื้อยขึ้น ดูมะม่วงต้นเล็กๆ ออกดอกเยอะมาก ดูสวยมากเลย ถ้าดอกมันกินได้ก็โอเคแล้วครับ อันนี้ต้นมะพร้าวปลูกไว้นานแล้ว กำลังจะโต นี่ต้นอะไรไม่รู้ครับ ใครรู้จักบ้าง นี่มีต้นมะเขือ มะเขือนี่ก็ออกลูกเยอะเหมือนกันนะครับ นี่หนึ่งลูก สองลูก สามลูก สี่ลูก ห้าลูกนะครับ นู่นอยู่ฝั่งนู้นก็มีครับ เยอะแยะเลย โอ้ ดูที่แปรงฟันพ่อ ที่อาบน้ำ นู่นมะม่วงเยอะมาก นี่ที่ให้อาหารปลาเรานะครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปให้อาหารปลานะครับ ไม่รู้ว่าจะมีปลาขึ้นมากินหรือเปล่า พามาให้อาหารปลาครับ นี่ มากินกันได้เลย โอ้ ตัวใหญ่มากครับ อยากให้ตรงไหนเอาเลย โอ้ ตัวดำมาแล้ว ตัวใหญ่มาก ฝั่งนี้ก็กินดี มะขาม อันนี้น้ำจะสูบมาจากตรงนู้นนะครับ ตรงกลางนู่น จะเป็นบ่อบาดาล ใช้เครื่องรถเจ้าทุ่งนะครับ เจ้าทุ่ง นี่เครื่องดีเซล กับตัวปั่นไฟฟ้า ตัวปั่นไฟฟ้านี่ก็เราใช้เป็นซับเมอร์ เป็นตัวดูดน้ำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ต้นฝรั่งอีกต้นหนึ่ง อันนี้ต้นกระท่อม เมื่อก่อนปลูกสามต้นครับ ตัดออกไปแล้วสองต้น อันนี้ก็เป็นบ่อกุ้งนะครับ บ่อกุ้งอีกบ่อหนึ่ง บ่อที่สอง ผมลืมบอกนะครับ บ่อตรงกลางน่าจะเป็นบ่อปลานะครับ บ่อปลาเลี้ยง มันมีหลายพันธุ์ หลายชนิด วันนี้หมอกควันไม่ค่อยเยอะนะครับ บรรยากาศก็จะดีหน่อย ก็จะเห็นเป็นวิวภูเขา วิวภูเขาสวยมาก แต่ผมก็มีแผนที่จะทำถนนเข้ามาอยู่นะครับ อาจจะต้องใช้งบเยอะหน่อย ถ้าเป็นถนนคอนกรีต ผมก็จะพามาชมบ่อบาดาล นี่ บ่อบาดาลที่เจาะไว้นะครับ เจาะไว้ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วงเย็น เดี๋ยวผมพาไปชมบ้านสวนผมนะครับ นู่นก็จะมีนกบินมาลงนาข้าว เดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วนะครับ เพื่อจะใช้เวลานานหน่อยในการเดินกว่าจะถึง นู่นครับนก นกเยอะมาก นู่น กลางทุ่งนาเต็มไปหมดเลย น่าจะเหยียบข้าวเขาตายบ้างเลย เดี๋ยวผมพามาชมบ้าน บ้านก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ เหลืออีกหลายอย่างเลยด้านนอก แต่ด้านในก็เสร็จไปเป็นบางอย่างแล้วครับ เหลือแต่บิวท์อิน ยังไม่มีไฟฟ้านะครับ แต่ยังใช้โซลาร์เซลล์อยู่เลย กำลังรองบประมาณ ถ้าไฟฟ้าเข้าผมก็จะไม่ได้ซื้อโซลาร์เซลล์ นี่ส่งตัวบ้านก็หมดไปแล้วนะครับ 300,000 กว่าบาทแล้ว ผมพาไปชมข้างใน บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับ เพิ่งถมดินไปไม่กี่วันนี้เองครับ ข้างบ้าน นี่ แต่ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพาไปชมข้างใน โอ้ นี่ด้านใน อันนี้พ่อก็มานอนเล่นอยู่นะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ นี่โซนห้องนั่งเล่น ก็จะเห็นวิวหน้าบ้าน แล้วก็วิวด้านข้างจะเป็นวิวภูเขานะครับ ตรงนี้ผมจะไม่สร้างอะไร ผมจะเอาไว้ดูวิวมัน แต่ฝั่งนี้ผมจะทำเป็นโรงจอดรถนะครับ แต่อาจจะไม่ทำทึบ ทำแต่หลังคา บรรยากาศก็จะประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นโต๊ะนั่งเล่นนะครับ เดี๋ยวโต๊ะทานข้าวจะอยู่ตรงนี้ ยังไม่ได้ซื้อมา บรรยากาศ แต่ตรงนี้แดดจะส่องหน่อยนะครับ แต่ถ้าทำโรงรถแล้วมันก็ไม่ส่องแล้ว มันก็ไม่ร้อนแล้ว ข้างในก็เย็นอยู่นะครับ เพราะว่าข้างในนี่ผมใส่ฝ้า จากพื้นนี่สู่ข้างบนนี่ก็ประมาณเมตร 70 หรือเมตร 80 นี่แหละ เอ้ย 2 เมตร 80 หรือ 2 เมตร 70 นี่แหละ ประตูหลังบ้าน อันนี้ก็ซื้อของมาใส่เป็นบางอย่างแล้ว แต่ยังไม่เสร็จ อันนี้ซิงก์ก็ฝีมือพ่อนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย ช่างบ้านๆ นี่ซิงก์ อันนี้วิว เวลาล้างจานยังสวยเลย ท่อน้ำทิ้งเอามาลงเมื่อเช้านี่ยังไม่ได้จัดการเลย เดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้ ยังขัดสีไม่ออกเลย ใครมีวิธีแนะนำบอกด้วยนะครับ กระจกก็ติดแล้ว เหลืออ่างล้างหน้า พื้นกระเบื้องก็จะคนละสีนะครับ กับห้องโถง แต่ห้องระเบียงกับห้องโถงกับห้องนอนจะสีเดียวกันนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ อันนี้ห้องนอน ห้องนอนก็ 4 คูณ 3 เมตร ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ถือว่ากว้างมาก นี่บรรยากาศ โอ้ เย็นมากครับ ห้องนี้เย็น เพราะว่ามันไม่ได้ถูกแดด ห้องนี้ก็จะเป็นวิวประมาณนี้ครับ วิวภูเขา เดี๋ยวผมเปิดให้ดูกว้างๆ ไปเลย นี่ เราก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะไม่สร้างอะไรสักอย่างเลย ผมจะปลูกเฉพาะต้นไม้ครับ แถวนี้ก็อาจจะปลูกเป็นต้นมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอม เอาไว้ขายด้วยกินด้วย อันนี้ก็เป็นบ่อกุ้งบ่อสุดท้ายนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างนอก หน้าบ้านประตูบ้านก็ประมาณ 2 เมตรคูณเมตร 80 ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ปิดก่อน เราก็มาดูข้างนอกต่อนะครับ ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ มีวิวภูเขาเต็มๆ เลย ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่จะสวยมากเลยครับ อันนี้บ่อกุ้งบ่อสุดท้าย ที่ดินผมถึงแค่บ่อกุ้งบ่อสุดท้ายตรงนี้แหละครับที่ถม อันนี้อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่ก็อยากให้มีต้นไม้ให้ร่มเงา ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโดดเด่นเกินไป เวลาฟ้าร้องฟ้าแลบ ปลูกต้นไม้เอาไว้บังลมด้วย บังแดดด้วย นี่ที่ผมชอบก็คือบรรยากาศทุ่งนาสีเขียว สวยมาก ผักบุ้งในนี้กินได้นะครับ เพราะว่าน้ำไม่ได้ใส่สารอะไรเลย เลี้ยงกุ้งแบบกุ้งอินทรีย์ เลี้ยงแบบธรรมชาติ ไม่มีการตีน้ำ ไม่มีออกซิเจนนะครับ แต่เวลาเราขึ้นไปขายเราก็ต้องใส่ออกซิเจนให้มันนะครับผม เพราะว่ามันจำกัดพื้นที่เยอะ เวลาเราเอาขึ้นไปแล้วมันเอาขึ้นไปหลายกิโล ในพื้นที่แคบๆ มันจะแย่งกัน แย่งออกซิเจนกัน กุ้งเป็นสัตว์ที่เลี้ยงค่อนข้างที่จะยากนะครับ ถ้าน้ำไม่ได้ค่าหรือเกิดน้ำผิดปกติ มันก็จะขึ้นมาลอยอยู่ข้างบนนี่นะครับ เตรียมตัวตาย โอเคครับ วันนี้ผมก็พามาชมบ้านสวนเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ